ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมจะมา เล่น Minecraft อีกแล้วนะครับอันนี้เป็นคลิปที่3แล้วนะ ก็ทำไมสังเกตว่าผมมาเริ่มที่จุดเริ่มต้นใช่ไหมตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ก็ลองกลับหลังหันดูนะครับ1 2 3อันนี้คือสถานีใหม่ที่ผมสร้างนะครับ มันใหญ่มากเลยโอเค ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับนะ ก็มันมีทั้งหมด3ชั้นนะ แต่ว่าผมกำลังจะ เอาชั้นใต้ดินมาเพิ่มนะ ก็ตรงนี้ผมวางรถไฟไปเยอะมากเนี่ย ตรงนี้เป็นทางที่ผมจะทำลงไปใต้ดินนะครับ นี่ อันนี้คือผมสร้างพื้นรอไว้แล้วก็เดี๋ยวอนาคตผมจะมาทำรถไฟใต้ดินต่อนะครับนะ โอเคก็เดี๋ยวไปดูชั้น2ชั้น3กันอันนี้เป็นชั้นที่1นะครับ มาชั้นที่2เหมือนชั้นที่1แบบเป๊ะๆเลย โอเค แล้วก็ ชั้นที่3ทางขึ้นอยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้นะครับเนี่ยเดินมาโอเค ขึ้นมาตรงนี้ ชั้นที่3เป็นชั้นดาดฟ้านะครับ ก็จะมีหลังคาไว้กันฝนนะครับ เพราะว่าฝนมันตกบ่อยนะในเกมเนี่ย โอเค ก็จะมี รถไฟหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมอนาคตทำเนี่ยสายนี้เลย โอเค ก็มันจะวิ่งไปข้างหน้านะครับ ข้างหน้ามีเกาะที่แบบค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมไปบินมาสำรวจไปแล้วนะครับ ก็โอเค ก็ ตรงนี้ก็เป็นที่ผมสร้างไปใหม่นะครับตรงนี้จะเป็นสะพานที่ให้คนมาเดินนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีคนมาเดินก็ตามหรอกนะครับ เพราะว่ามันมีแค่ผมคนเดียว แต่ว่าผมสามารถเชิญเพื่อนผมเข้ามาได้นะ ก็เดี๋ยวถ้าว่างๆนะผมเชิญเข้ามาเล่นด้วย ก็หวังว่าเพื่อนจะไม่ทำพังอะไรพังนะ ก็จะเห็นว่าเอ้ยทำไมกำแพงมันโอเค ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างนะครับ เนี่ย ตรงที่มันเป็นกระจกเนี่ย อนาคตผมจะทำรถไฟต่อออกไปอีกนะครับ ผมขุดกระจกแล้วทำต่อไปวูบไปถึงตรงนั้นเลย โอเค ก็หรือว่าจะไปด้านซ้ายก็ได้ โอเค ก็ ให้ดูอะไรอีกนะ คิดก่อน เดี๋ยวผมก็ให้ดูเสาใต้ดินนะครับก็อันนี้เป็นรถไฟที่ผมสร้างไว้บนน้ำนะครับ มันก็เลยต้องทำเสาต่อลงไปนะ ก็จะเห็นว่ามีปลาแล้วก็มีปะการังเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในมีอะไรให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับโอเค ตรงมุมตรงนี้ผมติดป้ายนะครับ ว่าเสาที่ลึกที่สุดนะ โอเค อะไรคือเสาที่ลึกที่สุดเหรอ โอเค เดี๋ยวพามาดูนะครับ ก็ออกมาข้างนอกนะ ก็จะเห็นว่า เสาปกติเนี่ยมันก็ไม่ลึกมากนะครับ ก็ถือว่าลึกอยู่แล้วนะ แต่ว่าเสานี้นะครับ ที่ผมเขียนไว้คือมันทะลุลงไปแบบลึกมากๆ แล้วข้างล่างมันว่าแบบ มีเป็นเหมือนโป่งโป่งๆด้วยนะ คือว่ามันบั๊กนะครับ ผมก็เห็นมาหลายที่แล้ว ไม่รู้ว่าทำไมโลกนี้มันบั๊กเยอะจัง หรือว่ามันปกติ โอเค ก็เดี๋ยวผม จะพาไปดูนะครับว่าทางเข้าสถานีมันอยู่ตรงไหนแล้วมันเข้าได้กี่ทางนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูเลย โอเคครับก็ตรงนี้เป็นที่ที่ผมขยายเพิ่มนะก็เดี๋ยวผม วางรถไฟเป็นการจำลองไปเลยโอเค มาวางรถไฟเปลี่ยนรางก่อนปึ๊บโอเค ก็เดี๋ยวไปด้านล่างก่อนนะครับก็ตรงมาทางนี้แล้วก็ เอียงไปหน่อยนึงนะครับ โอเคก็จะมีทางเข้า3ทางนะครับไปด้านซ้าย ก็อันนี้ไปด้านขวานะครับแล้วก็จะมีตรงไปนะครับก็ตรงไปเลย ตรงนี้ก็จะมีรางซ้ายขวานะครับก็ไปด้านไหนก็ได้นะโอเคแล้วก็จะเป็นสถานีนะครับโอเคต่อไปคือชั้น2นะครับก็ฝนตกเนี่ยฝนตกบ่อยมากผมปิดฝนนั่นโอเคมาต่อเลย โอเค มาที่เดิมปึ๊บมาวางรางรถไฟนะครับแล้วก็ไปคันนี้ขึ้นไปชั้น2นะครับ ก็ถามว่าทางขึ้นชั้น3อยู่ไหนก็อยู่ชั้น2นั่นแหละก็จะมีทางขึ้นไปด้านขวาสุดนะครับโอเคก็ลงมาเรื่อยๆนี่คือไป ด้านไหนเนี่ยอันนี้ไปด้านขวานะครับ ก็มีไปชั้น3กับไปด้านขวานะครับตรงนี้ก็ไปด้านซ้ายแล้วตรงไปตรงกลางนะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูชั้น3นะครับชั้นดาดฟ้านะก็สลับรางก่อนฟึบ แล้วข้างหน้าก็สลับรางอีกทีนึงเฮ้ยไม่ใช่ผิดโอเคสลับกลับโอเค ไปต่อ ก็ตรงนี้ก็จะขึ้นมาเป็นชั้น3ครับก็จะมีรางซ้ายขวาเหมือนเดิมนะก็ไปด้านไหนก็ได้ โอเค ก็ เนี่ยแหละชั้น3เป็นชั้นดาดฟ้านะครับก็อันนี้เป็นหลังคา โอเคผมบอกไปแล้วก็ สถานีนี้คือผมทำแบบ แต่เหล็กมีแต่สีขาวไม่ได้มีอะไรเลยเพราะว่าขนาดผมสร้างเนี่ยผมสร้างประมาณ 2-3 วันกว่าๆนะครับวันละ หลายชั่วโมงอยู่นะก็แบบเมื่อยมือมากต้องแบบกดตลอดเลยโอเคงั้นตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปดูกัน
Yeah.
โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานีล่าสุดที่ผมเพิ่งทำมาถึงนะครับ ก็ตรงนี้จะเห็นว่ามันยังสุดอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ก็ผมได้เจอหมู่บ้านใหม่ด้วยนะ ก็เป็นหมู่บ้านทะเลทรายอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ ถ้าเกิดเทียบกับที่ผมเจอแล้วก็น้ำตรงนี้คือแบบลึกมาก ลึกแบบเกือบเท่ากับทะเล โอเค เมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับก็บางเสาผมจะต้องสร้างแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้นะว่าผมจะสร้างแบบนี้ทำไม เพราะว่าผมมันก็ต่อบล็อกลอยๆได้เปล่าวะ ไม่ครับมันไม่มีฟิสิกส์เลยสมจริงนะครับ ความจริงแค่ผมต่อบล็อกเดียวแบบยาวๆก็ได้นะครับ แต่ว่า เพื่อความสวยงามและสมจริงนะครับ ผมก็จะสร้างไปแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าของจริงมันก็จะ ผมว่าน่าจะถล่มอยู่นะของจริงอ่ะโอเคก็อันนี้เป็นสะพานล่าสุดที่ผมเพิ่งทำมานะครับ ก็โอ้โหมันก็ใหญ่มันทั้ง เป็นสะพานแรกแล้วน่าจะเป็นสะพานสุดท้ายนะครับ ที่ผมสร้างใหญ่ขนาดนี้นะ ก็จะเห็นว่าในคลิปแรกที่ผมทำอ่ะมันเป็นแบบแค่แบบสะพานอันเดียวนะครับ แต่นี่คือมีอยู่ มันยาวมากๆอ่ะอันนี้เป็นสองมันข้ามแม่น้ำสองอันเลยนะอันแรกเป็นเหมือนข้ามเหวนะ แล้วก็อีกอันข้ามแม่น้ำนะครับ ก็อันนี้คือผมปรับให้มันเห็นไกลสุดแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเราเพิ่มเนี่ยสุดแล้วสุดแล้วโอเค ก็มันเห็นได้แค่นี้จริง ๆ นะครับ เพราะว่า มันก็เห็นกว้างแล้วแหละ แต่ว่าที่ผมสร้างมันใหญ่กว่าที่ผมควรจะเห็นมันก็เลยแบบเป็นหมอกหน่อยนึงนะครับ ก็โอเคก็อันนี้เป็นสะพานแรกที่ผมสร้างแล้วผมก็ไม่คิดจะสร้างอีกแล้วนะครับ เพราะว่า มันใช้เวลานานมาก แล้วก็ตรงนี้เป็นอันที่ผมตกแต่งมาใหม่นะครับ ก็เห็นว่าสะพานในชีวิตจริงเนี่ยมันมีสีทองทองอยู่นะในประเทศไทยหรือว่าในต่างประเทศก็ อาจจะมีนะ ก็เลยสร้างเพื่อความสมจริงไปนะครับนะ ก็โอเค ตรงนี้เป็น เหวข้างล่างนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสะพานแรกที่ผมทำแล้วมีสองฝั่งนะครับ ก็คือไปกับกลับนะครับ ก็ สร้างแบบนานกว่าแค่ไปอย่างเดียว อันนี้มีไปกับกลับก็นานคูณ2เท่าไปเลย ก็เดี๋ยวผมมีอะไรให้ดูนิดนึงนะครับ คือปกติสะพานอันเก่าหรือว่าอันอื่นๆที่ผมสร้างมันจะเป็นฐาน3คูณ3นะครับ แต่อันนี้ลองนับดู1 2 3 4 5 5คูณเท่าไหร่1 2 3 4 5โอ้โห5คูณ5นานกว่า3คูณ3อีกแถมสูงกว่าอีก โอ้โห อันนี้ก็ใต้สะพานเป็นแบบนี้นะครับ ก็ อันนี้คือสร้างนานรองลงมาจากสถานีที่ผมเพิ่งสร้างใหม่ไปเลยนะครับ ก็ ผมว่าผมไม่สร้างอีกแล้ว เพราะว่ามันเสียเวลามากๆ คือผมวางแบบบล็อกบล็อกเดียวแล้วก็ลอยๆไปก็ได้ มันก็ไม่มีใครสนใจอยู่แล้วแหละ แต่ว่านี้คือ เพื่อความสวยงามแล้วก็สมจริงนะครับ แล้วก็ผมไม่รู้ด้วยว่าถ้าไปสร้างแบบนี้จริง ๆ มันจะถล่มหรือเปล่า แต่ก็อย่าไปสร้างเลยเพราะว่า อันนี้คือผมสร้างแบบเล่นๆนะครับ แต่ว่ามันก็ดูไม่ค่อยเล่นๆเท่าไหร่ เพราะว่ามัน ใหญ่มากเลย โอเคก็เดี๋ยว ค่อยๆบินกลับไปที่สถานีนะครับ ก็ โอเคเดี๋ยวผมมีอะไรจะบอกนะครับ คือทางที่ผมสร้างทุกทางเนี่ย ประมาณเกือบ 50%นะ คือเป็นไบโอมทะเลทรายหมดเลย แล้วก็อีกประมาณ 30%เป็นทุ่งหญ้านะครับ ก็คลิปที่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่เป็นทุ่งหญ้านะครับ แล้วก็รองลงมาอีกก็เป็นมหาสมุทรนะครับ คือแบบทะเลทรายแบบเยอะมาก เยอะแบบเยอะจริง ๆ ไปทางไหนก็เจอแต่ทะเลทรายอ่ะตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะครับ ก็ผมสร้างทะลุบ่อน้ำไปเลยนะครับตรงนี้นี่ไงไบโอมเป็นไบโอมหญ้านะครับ แล้วก็ ไบโอมทะเลทรายหมดเลย โอเคก็ อนาคตเดี๋ยวผมจะไปป่า jungle แล้วนะครับ ผมเห็นแล้ว ที่ผมตอนแรกบอกไปว่าจะสร้างสถานี โอเค map มันโหลดไม่ทันนะครับ ไม่มีอะไร โอเค ก็ตรงนี้เป็น กลับมาสถานีที่เดิมนะครับ แล้วก็ผมปักท็อตไปแบบ ปักไปเยอะมาก แต่ว่าผมก็ปักแบบมีหลักการนะครับ ไม่ได้ปักมั่วๆ โอเค อันนี้ก็เป็น สถานีใต้ดินที่จมน้ำอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดผมสร้างเสร็จแล้วมันน่าจะมีตะไคร่มาเกาะบ้างแหละ ก็เนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำไมผมเพิ่งเห็นว่าทำไมเมื่อกี้รางมันเอียงๆโอเคเดี๋ยวผมค่อยแก้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอซูมออกมาดูหน่อย ก็สวยงามเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ